ครับก่อนจะไปชมคลิปนะครับฝากทุกท่านกดติดตามและกดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเกษตรเพื่อชีวิตนะครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนะครับสำหรับวันนี้นะครับเกษตรเพื่อชีวิตกับคุณครูไพโรจน์นะครับพบกันอีกแล้วนะครับ นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับมาในรูปแบบของ อุตุพยากรณ์นะครับหรือว่า อุตุเกษตรนะครับอุตุนิยมวิทยาการเกษตรนะครับ ก็จะพาทุกท่านมาดูติดตามนะครับ มีพายุลูกไหนบ้างนะครับที่จะเข้ามาในประเทศไทยเราแล้วก็ ส่งผลให้ พี่น้องเกษตรกรเรานะครับมี น้ำมีท่านะครับนะเพื่อที่จะ เอา ไว้เก็บกักไว้เพื่อใช้ใน การเกษตรนะครับนะหลังจากที่ฝนมันตกไม่ไม่ตกมานานแล้วก็ไม่ค่อยมีพายุเข้ามานะครับปีนี้นะครับ นะครับล่าสุดนะครับตอนนี้นะครับมี พายุที่ตอนนี้กำลังโอ้โหเนี่ยกำลังถล่มประเทศฟิลิปปินส์เลยนะครับเรียกว่า พายุ โกนเซินนะครับ พายุโกนเซินนะครับเป็นภาษาภาษาเวียดนามนะครับเป็นภาษาเวียดนาม ภาษาเวียดนาม เกิดจากการตั้งชื่อของเขต ประเทศเขตแถบ เอเชียเรานี่แหละนะครับที่อยู่แถว มหาสมุทรแปซิฟิกทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ก็ ตั้งชื่อแล้วก็หมุนเวียนไปเรื่อยๆทีละ ชื่อตามพายุ ที่เข้ามาแต่ละลูกนะครับตามที่ได้ทราบกันนะครับ ตอนนี้กรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้ ติดตามนะครับติดตามพายุลูกนี้นะครับว่า มีแนวโน้มจะเข้ามาตรงไหนนะครับ นะ ตอนนี้สองทุ่มกว่าในวันที่วันนี้วันที่เจ็ด นะครับ ก็ มีข้อมูลอัปเดตแล้วสำหรับโปรแกรม Windy นะครับ windy ดอท คอม เรา ก็มาสืบค้น หาข้อมูลนะครับที่จะเป็นประโยชน์กับ ชาวนาชาวไร่ชาวนานะครับเกษตรกรเรานะครับ ก็มี น่าจะมีแอปนะครับ ทุกคนที่ มีโทรศัพท์นะครับก็สามารถโหลดแอปนี้ได้นะครับแล้วก็มาใช้ประโยชน์ได้นะครับ มองดูว่าบ้านเรานะครับแถวบ้านผมนะครับเป็นจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้นะครับก็ มีฝนเล็กน้อยตรงที่ เดี๋ยวมาดูฝน เอามาดูฝนล่าสุด ตอนนี้นะครับ โอ้โห นะครับ อำเภอสังขะนะครับสังขะ กาบเชิงนะครับโดนแล้วนะครับนี่สีเหลืองๆนี่คือฝนนะครับณตอนนี้นะครับสองทุ่มสี่สิบห้านาที นะครับเดี๋ยวปล่อยไล่ไปดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ หนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับ ปึ๊บนะครับ ประมาณนี้นะครับ โมเดลก็จะขึ้นให้ประมาณนี้นะครับ จากที่ คิดผมคิดว่าโปรแกรมนี้น่าจะโอเคกว่าหลายๆโปรแกรมแล้วก็ โปรแกรมอื่นก็อาจจะแม่นเหมือนกันนะครับแต่ว่าทาง ฝรั่งเขา น่าจะ เขาเรียกว่าอะไร มีประสบการณ์แล้วแหละนะครับแล้วก็พยากรณ์ออกมาได้ได้แม่นนะครับก็ก็ถือว่าเป็น เป็นเป็นแอปที่ทำให้เราได้ใช้แล้วก็ได้เห็นนะครับ นะ มีประโยชน์กับชาวนาเกษตรกรนะครับถึงเอามาให้ทุกท่านได้ดูนะครับ นี่จังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วก็ศรีสะเกษบางส่วนนะครับ สีเหลืองๆนี่น่าจะท่วมแล้วนะครับ นะ ก็ได้น้ำพอสมควรนะครับ ในช่วงนี้ก็จะมีร่องมรสุมนะครับวิ่งผ่าน ประเทศเรานะครับก็จะทำให้ มี ฝนตกอาจจะตกแช่นะครับในวัน จากเริ่มจากพรุ่งนี้นะครับวันที่แปด เก้า สิบเนี่ยจะทำให้ฝน ตกแช่จนแช่นานแล้วก็ได้น้ำนะครับ นะแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่เดี๋ยวไปดูกันนะครับมันมี มีหลายวันอยู่นะครับพยากรณ์ล่วงหน้านะครับตอนนี้ นะตอนนี้เดียวไทม์นะระยะเวลานี้ประมาณสามทุ่มนะครับ นะก็สังเกตดูนะครับนะหลังจากที่ตรงนี้มีพายุนะครับในประเทศฟิลิปปินส์เนี่ย ตรงแถบเวียดนามนี่ก็มีนะครับนี่ครับ มีลมหมุนเหมือนเหมือนกับจะเกิดพายุเหมือนกันนะครับ ก็กำลังจับตาจับตาดูอยู่นะครับเนี่ย ก็ทำให้ แถวบ้านเรามีมีฝนมีฝนเพราะว่าอะไรเพราะว่าทางนู้นลมหมุนก็พัดจากเนี่ยครับ พัดจาก ทะเลอันดามันเข้ามานะครับ ภาคใต้ทั้งทั้งสองฝั่งนี้ก็โดนเต็มๆนะครับเพราะว่าลมพัดฝนพัดผ่านมานะครับได้ทั้งสองเลยนะครับ real time ตอนนี้นะครับถ้าเป็นดู real time ดาวเทียมมีเมฆเมฆนะครับเมฆ โอ้โหนะครับ มองดูดำทะมึนเหมือนกับเนี่ยครับทั้งกรุงเทพมหานครทั้งภาคตะวันออกนี่โดนหมดนะครับเนี่ย มาจนถึงสระแก้วไล่มาจนถึงโคราชเลยนะครับเนี่ยโคราชบุรีรัมย์นะครับ สุรินทร์บางส่วนนะครับโดนสุรินทร์ที่ที่ฝนตกเมื่อกี้ที่บอกนะครับ ก็จะมีเมฆ ซี บี แล้วก็มีเมฆเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเอ่อเรียกว่าฐานเมฆนะครับฐานเมฆ ก็ถ้ามันก่อตัวในทางตั้งนะครับในทางอุตุนิยมวิทยาเขาบอกว่าถ้าก่อตัวในทางตั้งนี้ก็จะทำให้เกิดฝนลักษณะของการเกิดก็อาจจะฝนตกแช่ประมาณนี้นะครับ ก็ ใครที่ กำลังศึกษาดูอยู่หรือว่ามีแอปตัวนี้ก็ลองดูได้นะครับมันมี เมนูหลายเมนูอยู่นะครับมีทั้งฝนฟ้าผ่าอุณหภูมิเมฆอะไรต่างๆนะครับ ดาวเทียมเรดาร์สภาพอากาศอะไรประมาณนี้นะครับเราดูสามารถดูในพื้นที่ของเราได้นะครับ เราอยู่ตรงไหนมันก็จะ ขึ้นให้นะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ถามว่าถ้ามาดูเรดาร์สภาพอากาศเราอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับมันก็จะขึ้นมา ตอนนี้เราอยู่ อำเภอสนมนะครับผมอยู่อำเภอสนมเนี่ยก็จะขึ้นพื้นที่ตรงนี้ให้นะครับว่าเราอยู่จุดจุดตรงนี้นะครับ นะก็จะเห็นเป็น real time อย่างนี้นะครับนะ เข้าสู่ประเด็นนะครับตรงที่มาดูว่า พายุนี่ มีบทบาทกับเราหรือว่ามีผลกระทบกับไทยเราไหมนะครับ คำตอบก็คือมีแน่นอนนะครับ นะแต่จะมีมากมีน้อยก็ไม่ทราบก็ต้องรอดูว่าปัจจัยที่จะทำให้พายุตัวนี้ก่อตัวที่มันใหญ่ขึ้นถ้ามันใหญ่ขึ้นมันก็ดึงลมจากนะครับนี่ประเทศญี่ปุ่นทะเลญี่ปุ่นตรงนี้นะครับแล้วก็เนี่ย กำลังจะก่อตัวอีกนะครับตรงนี้นะครับ มองดูเขาบอกว่าตอนแรกว่าจะมีสองลูกนะครับ สองลูกก็คือตรงประเทศฟิลิปปินส์กับกับตรงนี้นะครับ แต่ว่ากรมอุตุนิยมวิทยาได้มาสังเกตตรงนี้ด้วยนะครับพายุ ที่เข้ามาตรงเกาะไหหลำแล้วก็ มาหมุนตรงประเทศเวียดนามนี้นะครับ นะก็ กำลัง จับตามองดูอยู่ว่าก็ มีการเตือนหลายๆจังหวัดที่เป็น เขาเรียกว่าจังหวัดที่มี ภูเขานะครับอาจจะมีน้ำป่าไหลหลากหรือว่า จังหวัดที่ฝนตกแช่นานๆก็อาจจะทำให้น้ำระบายไม่ทันอะไรประมาณนี้นะครับก็ทำให้เกิดอุทกภัยนะครับ นะ มีการวิเคราะห์ว่าอาจจะน้ำท่วมนะเหมือนกับปีห้าสี่นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูแล้วก็สังเกตดูแล้วก็ พี่น้องให้ติดตามข่าวด้วยนะครับนะ ที่นาที่เกษตรกรเราทำนาก็ บางคนก็รอแต่น้ำอย่างเดียวนะครับน้ำนะถ้ามามามาเยอะเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าข้าวบางคนก็ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่นะครับ ไม่สูงเท่าไหร่ก็ถ้าน้ำมาก็อาจจะท่วมอะไรประมาณนี้นะครับ นะก็ลองดูนะครับถ้ามาเยอะเกินไปก็ระบายออกนะครับอย่างผมเองก็ระบายออกแล้วนะครับ รู้ว่าฝนจะมาพายุจะมาก็ระบายออกเพื่อที่จะให้ลำต้น ของข้าวนั้นมันแข็งแรงนะครับ ถ้าเอาแช่น้ำแช่ไว้นี่มันจะทำให้ต้นมันอวบน้ำแล้วก็ทำให้มันอ่อนนะครับล้ม ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนี้มาดูนะครับว่า อ่าสิบวันต่อไปจะเป็นยังไงครับสิบวันนะครับ อ่านี่มาดูครับ ก็เอา อ่าดู เอาจังหวัดสุรินทร์ดีกว่านะครับจังหวัดที่เราอยู่นะครับจังหวัดที่ผมอยู่นะครับ ก็จะได้เห็นชัดๆแล้วก็ เรามาดูว่าฝนนะครับว่าฝนฟ้าผ่า แล้วก็มาเนี่ยนะครับ น่าจะเริ่มจากวันอังคารนะครับหรือคือวันนี้นะครับเวลาตอนนี้สองทุ่มนะครับ นะตอนนี้สองทุ่ม อ่าขออภัยสามทุ่มนะครับ อ่าสามทุ่มอ่าเราก็กดตรงนี้เลยครับปั๊บ ก็จะไหลไปครับ เนี่ยครับสีเขียวนี่คือฝนนะครับมีฝนนะพรุ่งนี้เก้าโมงนะครับทุ่มหนึ่งเวลานี่ก็ เดี๋ยวหยุดดูนะครับปั๊บ ตรงไหนเมื่อกี้ที่มองเห็น เวลา ช่วงระยะเวลามันให้โมเดลมันให้ทีละหนึ่งชั่วโมงนะครับ ไล่ไปทีละชั่วโมง นะ ตามโมเดลที่บอกนี่คืออลักษณะนี้ก็คือ อวันพุธ ที่แปดนะครับ เวลาประมาณบ่ายสอง นะครับ ตรงไหนโดนบ้างครับนี่สีเหลืองๆสีเขียวๆเข้มๆนี่คือฝนตกนะครับนี่ บ้านแสนสีที่ตรงไหนตรงไหนเนี่ย น่าจะเป็นท่าตูมนะครับบ้านตาหะตรงนี้ครับ ท่าตูมแถวแถวชุมพลบุรีนะครับโดนหน่อยหน่อยนิดนึงนะครับ ข้างบนเป็นกูกาสิงห์สุวรรณภูมิโดนนะครับ ช่วงประมาณบ่ายสองนะครับคาดเคลื่อนไม่เกินประมาณ หนึ่งชั่วโมงหรือว่าสามสิบนาทีประมาณนี้นะครับค่ายนี้ผมว่ามันน่าจะ หรือว่าถ้าตกความเข้มไม่เข้มขนาดนี้ก็อาจจะตกอยู่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เราไม่มีเลยนะครับช่วงบ่ายสองปล่อยไหลไปครับ ไม่มี วันที่แปดผ่านไปไม่มีฝนนะครับ แต่วันที่เก้านะครับทั้งวันเลยนะครับอาจจะมีนะครับครึ้มทั้งวันนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาจะมีนิดหน่อยนะครับ วันศุกร์ที่สิบ นะครับ มีฝนประปรายทั่วจังหวัดเลยนะครับทั่วทั้งจังหวัดนะครับ วันเสาร์ อาจจะฟ้าครึ้มทั้งวันนะครับวันเสาร์นี่ช่วงช่วงบ่ายโดนนะครับหนักและปราสาท สังขะ ไล่ไปนะครับ วันอาทิตย์ ครับ ครับโมเดลมันให้อย่างนี้นะครับ มองดูใครถ้าใครมีแอปก็ลองใช้ดูนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกา สิบห้านาฬิกาเนี่ย สีขอสุรินทร์ปราสาทนะครับในวันอาทิตย์ที่สิบสองนะครับ ตัวนี้คือน่าจะ พายุน่าจะเริ่มดึงเข้ามาแล้วนะครับ น่าจะเคลื่อนเคลื่อนเข้ามาแล้วมาดูว่าพายุนี่ครับ เริ่มมาก่อตัวจนถึงเกาะไหหลำแล้วนะครับนี่ โมเดลขึ้นมา พายุอีกลูกหนึ่งกำลังเข้าไทเปนี่คือไต้หวันนะครับไต้หวัน นะ เข้าประเทศจีนแถวเมืองเฉินโจว ประมาณนี้เข้า น่าจะไหลเข้าฮ่องกงนะครับลองมาดู นะเดี๋ยวสุเอาขึ้นมาข้างบนดีกว่า เพื่อที่ให้ทุกท่านได้ดู ให้มันชัดเจนหน่อยนะครับว่ามันไหลไปยังไงวันวันวันอาทิตย์ที่สิบสองไหลไปประมาณนี้นะครับ นี่คือโมเดลที่เขาทำขึ้นมาจากคอมพิวเตอร์คำนวณ ความเร็วลมแล้วก็ระยะเวลา นะวันไหนวันไหนจะไปตรงไหนบ้างนะครับ คาดว่า จะไปตรงไหนบ้างนะครับ วันจันทร์ที่ สิบสาม สิบสี่ พายุเริ่มขึ้นฝั่งแล้วนะครับ ขึ้นฝั่งแล้วนะ ก็ไปหนักทางประเทศจีนนะครับ กัมพูชาแล้วก็เวียดนามบางส่วนก็โดน นะครับหยุดตรงนี้นะครับวันที่สิบสี่นี่ไทยน่าจะเกือบทั่วประเทศนะครับ นะครับวันที่สิบสี่วันอังคารที่สิบสี่นะครับดูเรื่องเกือบทั่วทั้งประเทศนะครับ ประเทศพม่าก็ ครึ่งประเทศเลยนะครับฝนตกหนักนะครับ ถ้าอยากดูก็ซูมเข้าไปดูอีกทีนะครับว่าตรงไหน มีบ้างไม่มีบ้างนครราชสีมากรุงเทพมหานครนี่นี่คือ คำนวณที่เขาคำนวณว่าพายุมารอบนี้นี่ภาคกลางนี่น่าจะหนักอยู่นะครับ คิดว่าหนักนะครับ นะ เขาบอกว่าจะเหมือนประมาณปีห้าสี่น้ำท่วมนะครับก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ใครที่อยู่ แถวภาคกลางนะครับก็อันตรายอยู่นะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ สังเกต พื้นที่รอบข้างแล้วก็ ติดตามข่าวด้วยนะครับ ลองดู นี่คือประมาณนี้ครับพายุที่จะเข้ามาที่เห็นใน โมเดลนะครับ ก็ พาทุกท่านมาดูเพื่อที่จะให้ ได้เป็นแนวทางในการ จัดการนะครับ ทั้ง พื้นที่ทำการเกษตรแล้วก็จัดการ หรือว่าวางแผนการเดินทางไปไหนมาไหนบ้างอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ พาทุกท่านมาดูก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเกษตรเพื่อชีวิตนะครับกับผมคุณครูไพโรจน์นะครับจะ หาสาระดีๆให้ทุกท่านได้เข้ามาดูแล้วก็ได้ชม นะครับเป็นที่เป็นประโยชน์ก็จะมานำเสนอแล้วก็ หาสาระดีๆมาให้ทุกท่านได้ ชมนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตนะครับเกษตรเพื่อชีวิตนะครับ นะ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆจาก ทางช่องนะครับก็จะหาสาระดีๆมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ประมาณนี้นะครับวันนี้สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ